สวัสดีครับ FC Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดู อีเวนต์ตัวนี้ครับ ก็คืออีเวนต์ Euro สองพันยี่สิบสี่ นะครับของเป็นรอบ สิบหก ทีมนะครับผมก็คือจะเป็น อีเวนต์ของญี่ปุ่นนะครับ เข้ามาเมนูได้เลยครับ Euro สองพันยี่สิบสี่ นะครับรอบ สิบหก ทีมครับ คลิกเข้ามาครับ มาที่เมนูนะครับของตัวอีเวนต์นะครับ คลิกเข้ามาครับด้านบนนะครับ ตรงนี้ส่วนนี้นะครับจะเป็นรอบ สิบหก ทีมนะครับ ก็คือเป็นการเช็คอินรายวันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีของรางวัลให้นะครับ ก็คือจนถึงครบ ทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันนะครับ ก็คือเช็คอินไล่ไปเลยนะครับ ก็จะมีเอ่อเป็นโทเค็นกุญแจนะครับ แล้วก็เป็นตัวผู้เล่นนะครับ Euro สองพันยี่สิบสี่ นะครับหนึ่งตัวนะครับในวันที่ห้านะครับ แล้วก็วันที่ เจ็ด ก็จะเป็นอุปกรณ์ป้องกันการตีบวกนะครับ ตรงนี้จะเป็นคูณ ยี่สิบด้วยกันนะครับของวันที่ เจ็ด นะครับผมก็คือเข้ามาเช็ครายวันทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์ตัวต่อมาครับ ด้านขวามือนะครับ มุมขวานะครับ คลิกเข้ามาครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รอบ สิบหก ทีมนะครับ ของตัวนี้ก็จะเป็นเก็บ เป็นโทเค็นนะครับ เล่น ทั้งหมดด้วยกันประมาณสัก ดูตรงนี้นะครับ ก็คือด้วยกันทั้งหมด แปด ครั้งด้วยกันนะครับผม ก็คือจะใช้ได้รับเป็นโทเค็นนะครับ เล่นจะมี วี เอส เอ นะครับ หรือเป็น Head to Head นะครับ แล้วก็ โหมด Manager นะครับ เล่นให้ครบนะครับ ก็จะเก็บโทเค็นตรงส่วนนี้ได้นะครับ โทเค็นก็จะให้ ครั้งละหนึ่งโทเค็นด้วยกันนะครับ จนครบนะครับผม ตรงนี้ก็โทเค็นตรงนี้นะครับ จะใช้ในส่วนของในร้านค้าตะกร้านั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้สำหรับแลกตัวนักเตะนะครับ ทั้งหมดก็คือ โอ วี อาร์ สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีเวนท์ที่สองครับ ออกมาครับ เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์ตัวต่อมาครับ ก็จะเป็นด้านขวามือนะครับ อีเวนต์ตรงด้านล่างนะครับ เอฟ วี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเช็คอินนะครับ เป็นรายวันนะครับ ตรงนี้ก็จะไล่ยาวนะครับ แต่ละวันก็จะมีโทเค็นให้เงินให้นะครับ ตรงนี้ก็จะไล่ยาววันวันที่สามนะครับ ตรงนี้ก็จะให้เป็นเงิน เอฟ วี สีทองครับ คือ หนึ่งแสนด้วยกันนะครับ แล้วก็วันที่สิบนะครับ จะได้เป็น ห้าร้อย เอฟ วี นะครับ ไล่ยาวไปเลยนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ ห้าร้อย เอฟ วี นะครับ สามสิบ อีก ห้าร้อย เอฟ วี นะครับ แล้วก็วันที่ สี่สิบ ห้าร้อย เอฟ วี นะครับ ทั้งหมดจะได้ประมาณ สองพัน เอฟ วี นะครับ ตรงส่วนนี้เงินเขียวสามารถเอาไปซื้อนักเตะซื้อโทเค็นต่างๆได้นะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเก็บกันด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ อีเวนต์ก็จะเป็นของ เซิร์ฟญี่ปุ่นด้วยกันนะครับ ยังไง พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ลองดูครับ ก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ